สวัสดีค่ะพี่น้อง คลิปนี้เนาะค่ะเดี๋ยวอ้อยสิพามารีวิวนะคะ รีวิวนะคะสร้าง อ่าสร้างบ้านหลังส่ำนี้เนาะค่ะน้อยๆส่ำนี้ ใช้งบไปสามหมื่นอีหลีบ่จั่งซี้นะคะ เดี๋ยวสิมาตอบคำถามให้ฟังเนาะค่ะเนาะกะ คือ เป็นเรื่องจริงนะคะ พี่น้องอันนี้บ่ได้ตั๋วนะคะ คือเรื่องจริงเด้อค่ะเด้อเพราะว่ามันเป็นบ้านของอ้อยเองนะคะ ก็คือสร้างส่ำนี้นะคะใช้งบไปสามหมื่นนะคะสามหมื่นก็คือในพื้นที่ขนาดอ่า สี่คูณห้านะคะสี่คูณห้านี่เราใช้งบไปประมาณสามหมื่นบาทนะคะ รวมเบ็ดเสร็จนะคะ ที่เห็นณตอนนี้ ก็คือว่าบ่ทันได้ อ่าบ่ทันได้แล้วทั้งหลังนะคะ คิดว่าคันแล้วทั้งหลังนะคะ ที่อ้อยตีงบงบประมาณไปเนาะค่ะเนาะ ก็อาจสิ เพิ่มอีกประมาณอ่าอีกประมาณ อ่าสี่หมื่นนะคะ พี่น้องก็น่าจะเข้าอยู่ได้เนาะค่ะเนาะเพราะว่ามันก็เหลือ เหลือฉาบนะคะ เหลือฉาบ เหลือปูกระเบื้องติดฝาทาสีนะคะ แล้วก็สุขภัณฑ์ห้องน้ำแล้วก็กระเบื้องห้องน้ำอิหยังหลายๆอย่างอยู่ที่เราบ่ทันได้อ่าเฮ็ดเนาะค่ะเนาะก็คือในงบสามหมื่นนี่ บ่ได้รวมค่าสร้างเด้อค่ะ เพราะว่าสร้างนี่อ้อย อ่าเฮ็ดเองนะคะ แฟนเป็นคนเฮ็ดนะคะ อันนี้เราสิประหยัดค่าสร้างไปได้นะคะ ในในระดับหนึ่งเนาะค่ะเนาะก็คือบ่ได้จ้างสร้างนะคะ ก็เลยได้ในงบสามหมื่นนะคะ ที่ได้นะคะ ในราคาสามหมื่นอ่าส่ำนี้เนาะค่ะ เพราะว่าอ้อยเนี่ย ก็คือจั่งเหล็กโครงสร้างเนาะค่ะอ้อยก็บ่ได้เอาแบบแบบหนาแบบแพงแบบอันนี้แรงเนาะค่ะ ก็เอาในราคาที่พอไปพอมาได้นะคะ แล้วก็ เอาในราคาที่อ่าเขาเอิ้นว่าจั่งใดล่ะขนาดบ่แม่นเกรดต่ำนะคะ เป็นเกรดที่พอใช้นะคะ พี่น้อง สันไทยก็เป็นเกรดที่พอใช้นะคะบ่แม่นแบบหนาแรงแล้วก็ราคาสูงแรงนะคะเราก็เบิ่งงบเรานำเนาะค่ะเนาะต้นเสาเราก็ใช้เป็นเสาเสาไม้แหน่สองต้นแล้วก็ด้านหลังก็เป็นเสาปูนแหน่เนาะค่ะเนาะแล้วก็มีการเสริมต้นเสาเหล็กนำจักหน่อยนะคะ พี่น้องแล้วก็หน้าต่างนะคะ อันสองบานทางหน้านี่บ่ได้ซื้อนะคะซื้อแต่สองบานอ่าด้านข้างแล้วก็ด้านหลังนะคะ วงกบประตูก็ซื้อเบิดนะคะ แล้วก็ซื้ออิฐนะคะซื้อปูนซื้อหินซื้อทรายมาก่อมาฉาบเอ้ยมาก่อมาเทพื้นนะคะ ประมาณนี้นะคะ เบิดไปนะคะสามหมื่นกว่าบาทเด้อค่ะเด้อ เป็นเรื่องจริงนะคะ พี่น้อง อ่าบางท่านนะคะสามหมื่นก็สิได้แบบเฉพาะโครงสร้างบ้านเนาะค่ะเนาะคันเฮ็ดหลังใหญ่ก็สิได้แค่โครงสร้างนะคะ แต่ว่าคันเฮางบบ่หลายเฮาก็เฮ็ดหลังน้อยๆแล้วก็อาจจะค่อยๆต่อเติมออกไปก็ได้เนาะค่ะเนาะถ้ามีมีงบมีเงินเนาะค่ะเนาะซึ่งนะคะอ้อยจะก่ออิฐนะคะวิอ่าอ้อยจะบ่ได้ติดไม้เชิงชายเป็นไม้ฟ้าเชื้อรานะคะก็สิเป็นการก่ออิฐขึ้นไปจนสูงเลยนะคะ พี่น้องสุดอ่าจูกับอ่าสันไทยเลยเนาะค่ะเนาะแล้วก็สิฉาบนะคะ อ่าด้านหน้านะคะหน้าต่างก็สิเป็นหน้าต่างไม้นะคะ ที่เราเฮ็ดขึ้นมาเองนะคะอ่ากระจกนี่เป็นกระจกที่เรามีอยู่แล้วเนาะค่ะเนาะแต่เราก็เอามาเข้านะคะ เข้าอ่าเขาเอิ้นว่าจั่งใดล่ะ เข้ามุมเข้าเหลี่ยมเอาเองนะคะ พี่น้องประมาณนี้เนาะค่ะเนาะด้านล่างนะคะ ปกติเนาะค่ะคันทั่วไปเขาก็สิใส่เป็นอิฐบล็อกนะคะก่อนะคะ แต่ว่าอ้อยก็คือเป็นการประหยัดงบประมาณนะคะก็ใส่เป็นอ่าไม้นะคะ ที่เรามีก็เอามาตัดเป็นท่อนเป็นท่อนเนาะค่ะเนาะตัดเป็นท่อนเป็นท่อนอ่าเอามาก่อแทนอิฐนะคะมันก็ได้เป็นอารมณ์อีกสไตล์หนึ่งเนาะค่ะพี่น้อง มันก็ไม้แบบนี้นะคะก็ก่อเหมือนกันกับอิฐเด้อค่ะเด้อก่อคล้ายๆกันนะคะถามว่าความความแข็งแรงทนทานมันสิส่ำอิฐบ่ มันก็น่าจะอยู่ได้ ส่ำอิฐนะคะแต่ว่า คำคำว่าไม้เนาะค่ะเนาะมันก็จะมีแบบพวกอ่าปลวกพวกมอดพวกหยังแหน่แต่ว่าเราก็หาแนวมาป้องกันนะคะ มาทามาป้องกันเอาเนาะค่ะพี่น้องอันนี้ก็ประหยัดอิฐไปได้ประมาณสามสิบกว่าก้อนเลยค่ะหม้องนี้เนาะ เออบัดนี้ ก็ ก็คือบัดนี้นะคะ ตรงพื้นนะคะอ้อยก็ พื้นนี่อ้อยจะบ่ได้แบบ ยกพื้นขึ้นสูงนะคะ เพราะว่าคันเรายกพื้นขึ้นสูงมันก็ สิต้องขนดินขนหยังเข้าหลายเนาะค่ะก็คือบ่ได้ยกพื้นขึ้นสูงนะคะก็พื้นก็เอาก็เกือบติดพื้นดินนะคะ แต่ว่า ตรงพื้นห้องนอนนะคะ แล้วก็ห้องน้ำนี่ก็สิยกระดับต่างกันอยู่นะคะห้องนอนก็สิสูงกว่าห้องน้ำแน่เนาะค่ะเนาะอันนี้ก็คือด้านข้างนะคะอ่าซึ่งอ้อยเคยลงคลิปไปแล้วนะคะบางคลิปก่อนเนาะค่ะเนาะด้านข้างก็มีหน้าต่างอยู่บานหนึ่งนะคะ แต่ว่าเฮาก็มีการเทเอ็นนะคะ ทับทับหลังนะคะหน้าต่างด้านล่างแล้วก็ด้านเทิงนะคะกับประตูนะคะ เพื่อความแข็งแรงทนทานเด้อค่ะ เด้ออันนี้ก็ นะคะ นี่ก็คือบริเวณด้านหลังนะคะ ตรงนี้ก็ก่อบ่ทันได้แล้วนะคะก็ นี่นะคะ ด้านในก็ ตรงนี้ก็เป็นทางเข้านะคะอ้อยเคยรีวิวไปแล้วเนาะค่ะในคลิปในคลิปก่อนเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็เป็นห้องน้ำนะคะ แล้วก็ทางเดินแล้วก็ห้องนอนนะคะ ง่ายๆค่ะหลังน้อยๆง่ายๆเนาะค่ะเนาะแบบ save งบประมาณนะคะ พี่น้อง แบบ save งบประมาณนะคะ ด้านในก็เป็นห้องนอนนะคะ อ่ากะ คันก่อแล้วอ้อยก็คิดว่าจะฉาบนะคะบัดนี้ฉาบนะคะบัดนี้ ฉาบแล้วก็จะ ติดฝ้านะคะ แล้วก็จะปูกระเบื้องแล้วก็จะทาสีแล้วก็เฮ็ดอีกหลายอย่างอยู่ค่ะ พี่น้องจังสิได้เข้าอยู่เนาะค่ะเนาะสิได้ตกแต่งอีกหลายอย่างอยู่ค่ะ สามหมื่น กว่าบาทนะคะ ได้ซ้ำนี้นะคะ พี่น้อง แต่ว่าคันเฮาสร้างหลังใหญ่กว่านี้ อ่า สามหมื่น ก็เอาบ่อยู่นะคะ ก็ต้องเพิ่มไปอีกเนาะค่ะเนาะ สามหมื่น นี่คือบ่ทันได้แล้วเด้อค่ะ เด้อ อ่าคันสิแล้วทั้งหลังนี่ก็ คืออ้อยบอกนะคะ ประมาณอีก สี่หมื่น นะคะ สี่ถึงห้าหมื่น นะคะ ก็คือได้เข้าอยู่เลยเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเราต้องซื้อปูนซื้อทรายล่ะ แล้วก็ซื้อกระเบื้องซื้ออ่ากระเบื้องห้องน้ำกระเบื้องปูพื้นฝ้าติดผนังสีอ่าอิหยังอีกต่างๆนานานะคะหลายอย่างอยู่เนาะค่ะเนาะที่จะมาตกแต่งนะคะก็จั่งสิได้เข้าอยู่ได้เนาะค่ะพี่น้องโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะอ้อยก็ต้องขอบคุณพี่น้องนะคะ ที่เขามาติดตามรับชมคลิปนะคะจะได้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้อ้อยได้เฮ็ดคลิปต่อไปในเด้อพี่น้องสำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ